สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไปดูเรื่องราวทางโหราศาสตร์กันบ้างนะครับ แนวหน้าพาดหัวอย่างนี้ครับบอกว่าฟันเปรี้ยง1ปีจากนี้การเมืองมีแต่นิพพิทาประเทศเหมือนยืนอยู่ปากเหว เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับ นายวันชัยสอนสิริซึ่งเป็นสมาชิกวุฒิสภา ได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook นะครับ มีเนื้อหาดังต่อไปนี้ครับ วันชัยบอกว่าการเมืองต่อแต่นี้ไปเนี่ยจะมีแต่นิพพิทา เมื่อวันวิสาขบูชาได้มีโอกาสสนทนาธรรมกับพระอาจารย์โชคดีซึ่งเป็นเกจิหนุ่มร่วมสมัย เจ้าอาวาสวัดไก่เตี้ยเขตตลิ่งชัน ท่านพูดให้ฟัง ว่าหัวหน้าพรรคอักษรย่อปอปลาที่ดอดมาทำพิธีก่อนเลือกตั้งที่วัดไก่เตี้ยเนี่ย คือนายปิติพงษ์เต็มเจริญหัวหน้าพรรคเป็นธรรม ที่กำลังจะเข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคก้าวไกล ผมก็ถึงบางอ้อเลย นึกว่าเป็นพลเอกประยุทธ์หรือไม่ก็พลเอกประวิตรซะอีก แต่ไม่ใช่ครับ นายปิติพงษ์เนี่ยเขาเป็นสสเขตตลิ่งชันมาแล้วหลายสมัยนะครับ ผมก็นึกไม่ถึงแล้วครับว่าจะเป็นอิทธิฤทธิ์ของหลวงพ่อสำริดประสิทธิโชคทำให้เขาเนี่ยกลับมาผงาดบนเวทีการเมืองอีกครั้งหนึ่ง ในขณะที่ปอปลาคนอื่นเนี่ยกำลังจะหายไปนะครับ พระอาจารย์โชคดีเนี่ยท่านบอกว่าดูจากทางลึกของดวงดาวแล้วเนี่ยนะครับ นับแต่นี้เป็นต้นไปเนี่ยประเทศจะตกอยู่ในสภาวะแห่งกฎไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาคือความไม่แน่นอน คือความวุ่นวายไม่มีใครยอมใครเหมือนกับกำลังยืนอยู่ปากเหวพร้อมที่จะมีเรื่องได้ตลอดเวลา ปัญหาพร้อมที่จะปะทุได้ทุกเมื่อ ไอ้ที่ว่าจะได้กลับไม่ได้ที่ได้ไปแล้วก็ได้ไปไม่นาน มันจะเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาตลอดเวลา สถานการณ์ตอนนี้มันไม่เที่ยงแท้แน่นอนจริงๆนะครับ อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับบางเรื่องก็ซ้ำซ้อนกันขึ้นมากกว่าเรื่องที่เป็นอยู่จะผีซ้ำด้ำพลอยหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ กฎแห่งไตรลักษณ์เนี่ยมาทำงานหนักมากนะครับในช่วงระยะเวลา1ปีนี้ทั้งคนทั้งอำนาจทั้งพรรคการเมืองทั้งองคาพยพต่างๆในบ้านในเมืองอยู่ในกฎแห่งอนิจจังที่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอและเมื่อถึงเวลานั้นเนี่ยปรากฏการณ์แห่งสัจธรรมก็จะบังเกิดด้วยคำที่ว่าเราหยุดแล้วแต่ท่านยังไม่หยุดในที่สุดก็จะเกิดนิพพิทาความเบื่อหน่ายขึ้นมา ผู้มีอำนาจและผู้แสวงหาอำนาจทั้งผู้ที่จะช่วงชิงอำนาจ จะต้องมีธรรมะอย่างมากๆนะครับทั้งขันติและก็สติต้องยึดมั่นให้ดีหลวงพ่อสำริดประสิทธิโชคจะเป็นหลักชัยให้กับทุกท่านในสถานการณ์นี้นะครับ